การเตรียมตัวก่อนมาตัดแว่นตาเนี่ยสำคัญนะคะ เพราะว่ามันก็มีผลนะคะต่อในเรื่องของค่ากำลังสายตาที่ได้ด้วย แรกสุดเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการพักผ่อนมาให้เพียงพอนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไข้พักผ่อนมาไม่เพียงพอ หรือว่าใช้งานสายตามาเยอะๆเนี่ยมันจะมีกระบวนการเพ่งที่ค้างอยู่นะคะ รวมถึงเรื่องของการโฟกัสเรื่องของการตรวจตาด้วย เพราะถ้าเกิดว่าคนไข้เหนื่อยๆมาทั้งวัน แล้วเรามาคุยมาตรวจตากันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการปฏิสัมพันธ์กันนะคะ เรื่องของโรคประจำตัวเนี่ยต่อให้ไม่ต้องมาตรวจตาเราก็ต้องดูแลอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไข้มีเบาหวานเราก็ต้องทานยาควบคุมเรื่องของระดับน้ำตาล ควบคุมเบาหวานให้ได้ดีๆ เพราะถ้าเกิดว่าคนไข้มีภาวะเสี่ยงต่อในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดสูง มันจะไปกระตุ้นทำให้เลนส์ตาบวมร่วมด้วยได้ทำให้ค่าสายตาที่ได้เนี่ยคลาดเคลื่อนนะคะ ในเรื่องของคอนแทคเลนส์มันก็จะมีความโค้งที่ค่อนข้างจำเพาะอยู่ ถ้าเกิดว่าความโค้งของคอนแทคเลนส์มันไปกดทับตัวผิวกระจกตา เวลาเรามาถึงที่ร้านปุ๊บแล้วก็ถอดคอนแทคเลนส์เลยวัดค่าสายตาเลยเนี่ย มันจะทำให้ค่าคลาดเคลื่อนได้ ถ้าเกิดว่าวันที่จะมาตรวจตานะคะ แนะนำให้ถอดคอนแทคเลนส์อย่างน้อย สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมงก่อนตรวจวัดสายตานะ ในส่วนของแว่นอันเก่านะคะ เราต้องเอามาเพราะว่าเราจะเอาข้อมูลในแว่นเก่าๆเนี่ยมาพิจารณาในการให้ค่าแว่นอันใหม่ด้วย มันเป็นในเรื่องของการปรับตัว ความเคยชินกับโครงสร้างของตัวเลนส์ไม่ว่าจะเป็น progressive หรือว่าเป็นเลนส์สองชั้นใดๆก็ตามนะคะ ยังไงก็มาตรวจสุขภาพตาแล้วก็ตรวจวัดสายตากันได้นะคะ ด้วยความห่วงใยจาก Deetorta Optometry Clinic ค่ะ